ภาคอีสานครับ วันนี้ไม่ได้มามือเปล่าเอาอะไรบางอย่างมาด้วยปรบมือต้อนรับท่านอิสระสมชัยครับ
ไม่กลัวฟ้า ยืนบนที่สูง สูงเท่ากับฟ้า
สวัสดีครับ สู้ไม่สู้ครับ พี่น้องที่เคารพครับ ขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่ง ผมอิสระสมชัยครับ เป็นผู้แทนราษฎร จากจังหวัดอุบลราชธานี อำเภอเดียวกันกับหลวงปู่เนนคำนะครับผมเนี่ย แต่จะเหมือนกันหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับ พี่น้องที่เคารพครับ เมื่อสักครู่นี้ ท่านองค์อาจทักทายว่านอกจากพี่น้องคนไทยซึ่งมาร่วมรับฟังคำปราศัยแล้ว พี่น้องจากชาวต่างชาติก็มาด้วยนะครับ มิสเตอร์โคเซ่จากเยอรมันนะครับไปไหนแล้วครับคุณโคเซ่ ชื่อมิสเตอร์โคเซ่ ขนาดเยอรมันนะพี่น้องครับยังมีความรักชาติไทย อยากจะถามไปยังพี่น้องนปชหน่อยเลือดคุณสีอะไร ไม่อายคุณโคเซ่บ้างเหรอ พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ ผมอยากจะกราบเรียนฝากไปยังพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ทุกท่านนะครับ ความจริงวันนี้ เป็นวันซึ่งพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ที่จังหวัดสุรินทร์ และพี่น้องประชาชนที่นั่น ได้ประกาศว่าจะจัดเวทีผ่าความจริง นะครับที่โรงเรียนสุรวิทยาคาร ผมได้ไปเตรียมงานที่นั่นไปเตรียมพร้อมที่นั่นหลายรอบนะครับ และก็คิดว่ายืนยันว่าเราจะไปจัด ไปขึ้นป้ายไว้เต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ อยากจะกราบเรียนกับพี่น้องชาวสุรินทร์ว่าการจัดเวทีผ่าความจริงที่นั่นจำเป็นต้องเลื่อนไปนะครับ ขอทำความเข้าใจว่าไม่ได้งดไม่ได้หยุดไม่ได้ระงับโดยสิ้นเชิงเป็นแต่เพียงว่าเลื่อนไป เพราะเหตุใดจึงเลื่อนไปไม่เอาวันนี้ พี่น้องที่เคารพครับ ท่านคงเห็นนะครับเมื่อ ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาท่านหัวหน้าอภิสิทธิ์ก็ดีท่านสุเทพก็ดี นะครับ ถูก ดี เอส ไอ ส่งตัวไปมอบให้กับอัยการ เพื่อจะส่งฟ้องเป็นจำเลยในคดีอาญา เป็นคดีซึ่งนับว่ายิ่งใหญ่มากนะครับในข้อหาว่า บอกว่าทำให้คนตายจากการสลายความสงบนะครับ เมื่อปีห้าสาม มีสำนวนขนเป็นรถๆไป เพราะฉะนั้นในการเตรียมคดีต่างๆจำเป็นต้องใช้เวลา ถ้าเดินทางไปสุรินทร์ไปกลับนั้นจะต้องใช้เวลาสิบชั่วโมงขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะจัดต่อไป ผมไปถามพี่น้องสุรินทร์บอกว่าถ้าท่านอภิสิทธิ์ไม่มาท่านสุเทพมาไม่ได้ จะเอาไหม พี่น้องที่นั่นบอกว่าไม่เอา ต้องการอยากจะฟังความจริงจากปากของท่านสุเทพเทือกสุบรรณ อยากฟังความจริงจากปากของท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเป็นดังนี้ผมต้องกราบเรียนว่าก็ขอจำเป็นจะต้องขอเลื่อนไป ทั้งๆที่เราได้เตรียมงานไปหมดทุกอย่างแล้ว มีบางคนโทรศัพท์มาหา บอกว่ากลัวไอ้เทพพนมใช่ไหมเขาบอกนะครับ กลัวไอ้เทพพนมใช่ไหมไอ้เทพพนมบอกว่าถ้าอภิสิทธิ์ไป จะจับตัวหรือจะเอาให้ตายเลยว่าอย่างนั้นครับแสดงว่าประชาธิปัตย์กลัวใช่ไหม ผมขอบอกกับพี่น้องฝากความไปยัง เทพพนมนามลี ไม่กลัวครับไม่กลัว ผมจะกลัวได้ยังไง ผมไปถามบัวขาวแล้วบัวขาวเป็นคนสุรินทร์มันบอกว่าไม่กลัวครับมันบอกผมจะพาไปเอง เพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าจะจับตัวไว้ ผมก็บอกว่าถึงวันนั้น ไม่รู้ว่ามึงจะจับกูหรือกูจะจับมึงกันแน่นะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเหตุผลในการเลื่อน ผมก็เลยเรียนให้ทราบว่าไม่ใช่เรื่องเพราะกลัว ส่วนจะเป็นกำหนดวันที่แน่นอนเมื่อไหร่นะครับเมื่อสักครู่พี่น้องชาวสุรินทร์ตามมาถึงเวทีที่นี่นะครับ ตามมาขอคำยืนยันจากผู้จัดรายการผู้จัดกำหนดการคือท่านสาธิตวงศ์หนองเตย บอกว่าตกลงกันเรียบร้อยแล้วว่าจะไปแน่นอนนะครับพี่น้องที่เคารพครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ไม่ต้องเสียใจนะครับ พี่น้องที่เคารพครับ ผมได้เตรียมไม่ใช่ได้เตรียมหรอกครับพี่น้อง ชาวจังหวัด ชาวภาคอีสาน เขาบอกว่าไปขึ้นเวทีเวทีผ่าความจริงเขาบอกว่าอยากจะฝากของไปให้นายกหน่อย นะครับของที่เขาฝากมาให้คืนนี้ครับพี่น้องครับ ผมจะให้ดูนะครับนี่ครับ นี่คืออะไรครับนี่ ของแทงข้าวนี่แหละครับคือที่สูบเลือดสูบเนื้อของพี่น้องชาวนาครับพี่น้องครับ เขาบอกว่าฝากไปให้นายกหน่อย ถ้าระบบส่วนต่างถ้าระบบประกันข้าวประกันราคาข้าวไอ้แทงแทงอย่างนี้มันไม่มีมันมีเฉพาะระบบจำนำมันไปแทงหัวใจชาวนาครับ ผมเตรียมจะไปสุรินทร์นะครับ จะไปพี่น้องชาวสุรินทร์ดู ถ้าเทพพนมมาก็จะฝากไว้กับเทพพนมด้วยพี่น้องครับ บางทีอาจจะเห็นว่าท้องเทพพนมนั้นเลือดมันสีอะไรด้วยนะครับพี่น้องครับ ทำไมเขาถึงฝากนี้มาให้นายกรัฐมนตรี พี่น้องที่เคารพครับ รัฐบาลชุดนี้ประกาศเป็นนโยบาย บอกว่า จะประกันราคาข้าวโทษนะครับจะจำนำราคาข้าวทุกเม็ด ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หลังจากทำการรับจำนำไปแล้วเกิดเป็นปัญหา เกิด ปรากฏว่าข้าวมันไม่ถึงชาวนา ถูกหักหัวคิว ถูกหัก ทุกขั้นตอนนะครับเริ่มตั้งแต่โรงสีเป็นต้นไป เพราะฉะนั้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั้น พี่น้องที่เคารพครับได้รับจริงๆแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน เท่านั้น นอกนั้นถูกคนกลางตั้งแต่โรงสี surveyor แล้วก็โรงรับสีข้าวตลอดจนข้าราชการผู้ประพฤติทุจริตมิชอบหักเอาในระหว่างทาง จึงเป็นเหตุให้รัฐบาลได้รับความเสียหายนะครับเขาบอกผมว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ สองแสนหกหมื่น ล้านหรอกมันมากกว่านั้น มันมากกว่านั้นเขาไล่ให้ฟังเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่เอาข้าวไปใส่โรงสี นะครับโดนหักไปแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หลังจากไปหัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไอ้ตัวนี้แหละครับไปพิสูจน์ไปเอาไปแทงข้าวอีกครับนี่ แทงแทงมาเพื่อจะดูว่าข้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้าวมีสิ่งเจือปนไหมข้าวมีความชื้นมากน้อยแค่ไหน มันจะชื้นหรือไม่ชื้น มันจะมีสิ่งเจือปนมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับไอ้คนแทงนี่แหละครับพี่น้องครับ ขึ้นอยู่กับไอ้คนแทงนี่นะครับ แล้วมันจะบอกว่าเจือปนแค่ไหนชื้นแค่ไหนไอ้คนแทงนี่เขาเรียกว่า surveyor ไอ้คนแทงนี่มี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 ผลประโยชน์พี่น้องครับ เขาบอกว่ากระสอบหนึ่งนั้น ค่าแทงนี่นะครับกระสอบละแปดบาทถึงสองร้อยบาท นี่ตัวกินตัวที่สองพี่น้องที่เคารพครับ เขาเล่าให้ผมฟัง บอกว่าที่ณัฐวุฒิประกาศว่าจะไปตรวจโรงสีทุกแห่งทั่วประเทศจะใช้ตำรวจ สองหมื่น คนประกาศล่วงหน้าตั้งเป็นอาทิตย์พี่น้องที่เคารพครับ พอถึงวันจริงๆหลักฐานมันจะถูกกลบเกลื่อนหมด เขาบอกว่าต้องแอบไป อย่างที่พิจิตรก็ดีที่อยุธยาก็ดีพี่น้องคงเห็นว่าข้าวมันหายไปตั้งเยอะแยะ ไอ้ที่แทงๆนะครับบอกได้เลยพี่น้องครับ มันจะเป็นข้าวร้อยเปอร์เซ็นต์ข้าวจริงๆตามสัญญาแค่แถวแรก หรืออย่างเก่งก็แถวที่สอง ถ้าแน่จริงให้พาเลย แล้วเขาจะพบว่าข้าวหลังจากแถวที่สองเป็นต้นไป มันจะเป็นข้าวหัก เพอเพอเป็นข้าวปลายและเป็นแกลบด้วย พี่น้องครับ เขาบอกว่าอีกไม่นาน อีกไม่นานหรอก ข้าวในโกดังนั้นนะครับอยู่เฉยๆหลังคาโรงสีมันจะรั่ว รั่วทำไมครับรั่วเพื่อให้ข้าวมันเน่าข้างล่างไงครับ ข้าวมันเน่า นอกจากข้าวเน่าแล้วเขาบอกว่าต่อไปจะปรากฏว่ามีไฟไหม้โรงสี ไฟไหม้โรงสีครับ เพื่อจะทำลายหลักฐานทั้งหมด ที่ทำการโกงกินกันอยู่เวลานี้ เพราะฉะนั้นเมื่อรัฐบาลประกาศลดจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน มาเหลือ หมื่นสองพัน ผมกราบเรียนกับพ่อแม่พี่น้องว่า ถ้าตราบใดยังมีโรงสีเป็นตัวกลางอยู่ ตราบใดยังมีไอ้คนแทงแทงนี่อยู่นะครับ มันก็ถูกพี่น้องก็ถูกกินเหมือนเดิมพี่น้องครับ ถูกหักหัวคิวอยู่เหมือนเดิม ถ้าตราบใดยังไม่ลดขั้นตอนตัวนี้ไม่มีทางหรอกครับถ้ารับจำนำ หมื่นสองพัน บาทต่อหนึ่งตันนั้น พี่น้องครับเกษตรกรจะได้รับเงินจริงๆก็แค่ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาท จะไม่เข้าไปร้องเรียนจะไม่เข้าไปประท้วงอย่างไร แต่แปลกนะครับ รัฐบาลนี้จัดฉาก ฝ่ายหนึ่งมาประท้วงอยากได้ หมื่นห้าพัน เหมือนเดิม อีกฝ่ายหนึ่งมาประท้วงว่าจะเอา หมื่นสองพัน พี่น้องครับจะเอา หมื่นสองพัน เขาบอกว่า หมื่นสองพัน ดีแล้วไอ้ หมื่นสองพัน นั่นประท้วงหน้าม้า พี่น้องครับ ไอ้ประท้วงรายวัน ประท้วงรายวัน มันร้ายยิ่งกว่านั้น มันไปบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์นี่แหละทำให้รัฐบาลต้องมาจำนำข้าวแค่ หมื่นสองพัน เลยบอกเสื้อแดง นะครับให้ไปประท้วงประชาธิปัตย์ด้วย พี่น้องครับ เดี๋ยวนี้เสื้อแดงไม่มีความรู้สึกเป็นของตนเองแล้ว แล้วแต่เขาจะสั่ง ใครเป็นคนประกาศลดจาก หมื่นห้าพัน มาเป็น หมื่นสองพัน มันไม่ใช่ประชาธิปัตย์ลด มันยิ่งลักษณ์ลด ถูกไหมครับ ประท้วงที่ถูกนั้น มันต้องไปท้วงที่ทำเนียบรัฐบาล นะครับไปประท้วงที่ทำเนียบรัฐบาลเพราะคนประกาศลดราคาจาก หมื่นห้าพัน มาเป็น หมื่นสองพัน นั้นมันเป็นรัฐบาลชุดนี้ พี่น้องที่เคารพครับ ผมจึงกราบเรียนกับพ่อแม่พี่น้องว่าเดี๋ยวนี้พี่น้องชาวไร่ชาวนาโดยเฉพาะภาคอีสานเขาเดือดร้อนกันมาก เขาถึงฝากเข็มมาให้นายกรัฐมนตรีเลยนะครับ มาฝากว่าให้นายกรัฐมนตรีเอาเข็มนี้ไปพิจารณาบังเอิญสภาไม่เปิดครับ ผมเลยไม่สามารถจะไปยื่นได้ถึงสภาเปิดก็ยื่นไม่ได้เหมือนเดิมครับเพราะนายกคนนี้ไม่ชอบเข้าสภาชอบไปเที่ยวต่างประเทศ ยิ่งได้ข่าวว่าจะไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอีกตำแหน่งหนึ่งด้วย คงจะไม่มีไม่มีเวลาอยู่เมืองไทยแล้วครับพี่น้องครับ คงจะไปดูรถเกาะที่นั่นที่นี่ไปดูรถถังต่างประเทศนะครับจนไม่มีไม่มีเวลาบริหารราชการแผ่นดิน ผมได้ยินบางท่านบอกว่านะครับท่านท่านท่านจุรินทร์บอกว่าต่อไปนี้จะมีนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรก มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นผู้หญิงคนแรก และเป็นคนแรกที่ศาลตัดสินจำคุกเหมือนพี่ชาย และก็คงจะรีบหนีเหมือนพี่ชายเหมือนกันล่ะครับพี่น้องครับ คงจะรีบหนีเหมือนกัน พี่น้องที่เคารพครับ ผมขอกราบเรียนกับพ่อแม่พี่น้องว่าตั้งแต่รัฐบาลชุดนี้มาบริหารราชการแผ่นดิน มีแต่ปัญหาให้กับบ้านกับเมืองมาโดยตลอด เมื่อสักอาทิตย์ที่ผ่านมาสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมา เราจะพูดเรื่องไข่ใช่ไหมครับ บอกว่าไข่แพง ไข่แพงเหลือเกินนะครับ รัฐมนตรีซึ่งรับผิดชอบก็ไม่ใช่ใครหรอกครับก็เสียณัฐวุฒิใสเกลือนั่นแหละครับ พอไข่แพงนะครับไข่ไก่มันออกไข่น้อย คุณณัฐวุฒิก็บอกว่าเป็นเพราะฝนมันตกนะครับไก่มันเลยไข่น้อยนะครับพี่น้องครับทำให้ไข่ขาดตลาด พี่น้องที่เคารพครับ และต่อมาอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ไข่เริ่มลดลงเขาก็บอกว่าอากาศเริ่มจะร้อนแล้ว ไก่ก็เริ่มจะไข่เป็นปกติจะมีไข่มาป้อนตลาดไม่เดือดร้อนแล้วต่อไป พี่น้องครับถ้าจะบริหารประเทศ คอยฟังแต่ดินฟ้าอากาศอยู่นั้นนะครับไม่รู้มันจะบริหารไปทำไมใช่ไหมครับ แล้วถ้าไข่นั้นมันขึ้นอยู่กับอากาศนั้นนะผมอยากจะถามว่าไอ้เงินหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดล้านบาท สำหรับไปแก้ไขปัญหาราคาไข่นั้นเอาไปทำไมณัฐวุฒิได้ยินหรือยัง เอาไปทำไม ครับ อยู่กระทรวงเกษตรนะครับทำให้ราคายางตกต่ำ นะครับรัฐบาลชุดนี้อนุมัติเงินให้ถึง สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท ประกาศว่าราคายางจะตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อหนึ่งกิโล นะครับในที่สุดจนแล้วจนรอดนะครับเงิน สี่หมื่นห้าพัน บาทก็หมดแล้ว ราคายางก็ยังเจ็ดสิบบาทอยู่เหมือนเดิมถามหน่อยว่า สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทนั้นไปอยู่ที่ไหนนะครับช่วยตอบได้ไหมณัฐวุฒิ คนที่อยู่ต่อจากณัฐวุฒิน่าสงสารครับ ไปจากพรรคประชาธิปัตย์นี่แหละครับพี่น้องครับ ยุทธพงศ์จรัสเสถียรนะครับ ไปประกาศจะขึ้นราคายางเหมือนกันครับ เพิ่งไปบริหารราชการแผ่นดินได้สี่เดือนเห็นหน้าในโทรทัศน์อยู่สองสามครั้ง มาวันนี้ได้ข่าวว่าถูกปลดแล้วครับพี่น้องครับ ถูกปลดเรียบร้อยแล้วว่างั้นครับ ต้องรอข่าวยืนยันที่แน่นอนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะเขาบอกว่าข่าวทุกข่าวยืนยันว่า ยุทธพงศ์จรัสเสถียรนั้นไม่ได้เป็นรัฐมนตรีต่อไปอีกแล้ว พี่น้องชาวสวนยางก็รับกรรมอยู่เหมือนเดิม พี่น้องครับ สุดท้ายก่อนที่ผมจะจบนะครับผมต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวดอนเมืองโดยเฉพาะพี่น้องภาคอีสาน ซึ่งอยู่ที่ดอนเมืองนะครับเขตสิบสอง นะครับพี่น้องวินมอเตอร์ไซค์ เป็นคนอีสานค่อนข้างจะเยอะ ที่ท่านได้ให้การสนับสนุนผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์คุณแทนคุณจิตอิสระนะครับ เบอร์แปดนะครับ ได้รับการต้อนรับอย่างดีนะครับจนกระทั่งได้รับชัยชนะผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ผมได้ไปประสานไว้ณโอกาสนี้ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับให้พวกเรามาร่วมกันต่อต้านครับ รัฐบาลชุดนี้บริหารราชการแผ่นดินมาจะครบสองปีแล้ว ยังไม่เคยมีใครพูดถึงเรื่องปากเรื่องท้องของพี่น้องอย่างจริงจังเลย นายกรัฐมนตรีนะครับนอกจากไปเที่ยวต่างประเทศแล้ว ที่พยายามอย่างยิ่งก็คือหาช่องทางจะช่วยพี่ชายตนเองนะครับ เช่นนะครับออกกฎหมายปรองดอง ออกกฎหมายนิรโทษกรรม และนอกจากนั้นแล้วพี่น้องครับก็ยังมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเมื่อสักครู่นะครับท่านองค์อาจคล้ามไพบูลย์บอกว่าตั้งแต่หนึ่งสิงหาเป็นต้นไปเปิดสภานั้นพี่น้องอย่ากระพริบตาให้เตรียมติดตามดูเพราะมีกฎหมายสำคัญหลายเรื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับกฎหมายกู้เงินสองล้านล้านบาท นะครับกฎหมายกู้เงินสองล้านล้านบาทพี่นาพี่น้องครับเขาบอกว่ากู้ผลาญชาติ กู้สองล้านล้านบาทนั้นกู้ผลาญชาติ นะครับสองล้านล้านบาทใช้เวลาใช้หนี้อยู่ห้าสิบปี ขอถามพี่น้องที่นั่งอยู่ที่นี่ทุกท่านครับ ปีนี้ท่านอายุเท่าไหร่ครับแล้วเอาห้าสิบบวกไปถึงตอนนั้นแหละครับเงินถึงจะหมดครับพี่น้องครับนี่ถึงจะหมดนะครับขอ ครับ ก็ พอดีมีขบวนเสด็จนะครับก็ได้เวลาผมก็คงจะยุติเพียงแค่นี้ครับขอกราบขอบพระคุณครับ
พี่น้องครับเดี๋ยวจะมีขบวนเสด็จผ่านนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องปฏิบัติตามที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ประสานงานมาพี่น้องอยู่ในที่เก้าอี้ตามปกตินะครับส่วนเครื่องเสียงทุกอย่างก็จะหยุดในการที่จะปราศัยจนกว่าขบวนเสด็จจะผ่านไปเรียบร้อยนะครับซึ่งคงใช้เวลาประมาณสักไม่เกินสิบนาทีครับ